สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel สอนเบสครับวันนี้นะครับตามคำขอครับเพลงน้ำเต็มแก้วครับจากน้องคนหนึ่งอ่ะ คร่าวๆเข้าเรื่องเลยครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ C ครับ มันจะมีจังหวะนับแบบยกๆนิดหน่อยนะยกยังไงนับยังไงเดี๋ยวเราตามกันเลย มีคอร์ดนะครับขอแนะนำกันนิดนึงมีคอร์ดสำคัญอยู่ทั้งหมดอยู่4ส่วนเท่านั้นเอง คล้ายๆกันผมจะเอาคล้ายๆนะประมาณนี้อ่ะชุดแรกครับจะเป็นชุด เขาเรียกว่าชุด intro โซโล่มันนะ นะครับจะมีคอร์ด C C F นะ C F แล้วก็ D แล้วก็ G นะครับผมอาจจะไม่ได้บอกเป็น minor อย่างนี้นะ แบบนี้คือมันชัดเจนเลยอ่ะดูครับท่อนแรกจะเล่นแบบนี้ครับ C 1เบาไปเนาะ นะครับ ท่อนนี้มันจะนับถ้าแบบคอร์ดเฉยๆไม่มีลูกเล่นก็จะนับ1 2 3 4 1 2 3 4จะดูยากครับ1 2 3 4 1 2 3 4ผมจะนับแบบนี้ผมมองว่าทุกคนอาจจะนับเป็นและหรือว่าเป็นแบบไหนอันนี้คือแล้วแต่ถ้าใครมีวิธีนับแบบไหนแนะนำผมด้วยผมจะใช้ความเข้าใจเท่าที่ผมเข้าใจและอธิบายแล้วก็เล่นได้ง่าย นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4และตัวแรกมันจะไปพวกนี้1 2 3 4และ1เนี่ยผมนับยิ่งผมงงเลยผมจะใช้ความรู้สึกผมเล่นอย่างเดียวเลย1 2 3 4 1 4ปุ๊บไป1 1คือตัด1รอสักแป๊บหนึ่งนับ1ต่อจาก F ครับ จะง่ายกว่า ถ้าผมนับแบบนี้นะ มันเป็นวิธีนับ ส่วนตัวนะผมมาเข้าใจแต่มันจะมีลูกเล่นแบบนี้ครับ หน้าจะไป C จะไป F ครับ อันนี้ก็คือ ไป F จะเป็นถ้าเป็นนับปกติคือ C คอร์ด C เนี่ยนับ 4 F นับ 4 กลับมา C อีก 4แล้วกลับไป F อีก 4 วิธีนับนะครับ แล้วก็ D C G C ผมจะเล่นแบบลูกเล่นไปเลยแบบช้าๆนะครับ1 2เข้า หน้ามันจะมีท่อนเข้ามานับตึงดึงดึงจะมี ตำแหน่ง G A แล้วมา C 1 2 3 1ผมจะเอาแหลมนิดนึง นะ นะก่อนที่เขาหมดจาก F จะมา C ครับจะมีลูกเล่นคือ ในกลุ่มของคอร์ดนี้ นะง่ายวะนะหนึ่ง หลังจากหมดคอร์ด F รอบ 2 จะไป D ครับ จะมีลูกเล่นของมันนะครับ โน้ตเป้าหมายก็คือ D ใช่ไหมมันจะมี ตัวเนี้ย A C แล้วก็มาโน้ตหลักก็คือ D เล่นเต็มๆเนาะ มาจาก D ปุ๊บจะไป G ครับ มีลูกเล่นนิดนึง A กับ D นะ ลูกเล่นครับ ลูกเล่นนะ เต็มๆครับนะ เต็มๆเลย G ลูกเล่น G จะขึ้นท่อนใหม่ จะมีลูกเล่น 1 และ 2 และ 3 ลากมา G ในนิดนึง นะครับ แล้วก็ไป ท่อนร้องวันวานที่เป็นอยู่นะเท่านั้นนะ วันงานที่เต้นอยู่ C ครับ คราวนี้ปกติ intro มันจะเล่นแค่ 4 ใช่ไหมฮะ แต่รอบนี้ intro ตรงเนี้ยเล่น 8 เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ไปที่คอร์ด F F ก็อีก 8 1นะ ต่างจากท่อน intro ตะกี้นะครับ แล้วกลับมา C อีก 8 กลับไป F อีก 8 1 อันนี้คือท่อนรองของเขา นะประมาณนี้นะ ตึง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  น่ามันจะมีลูกเล่นตลอดเลย หลักๆแล้วคอร์ดมันก็จะมีที่ผมบอกไปก็คือ C กับ F C F นะครับ แต่ลูกเล่นที่ C จะไป F เล่นอย่างนี้ครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7น่า มันจะมีคือถึงแม้ว่าคอร์ดจะง่ายๆนะครับ แต่อ้ายคนที่แต่งเบสคนเนี้ยเขา มีลูกเล่น trick นิดหนึ่งนะ 2 3 4 5 6 7 นะครับ1นะมันจะเป็นลงที่1พอดีก็คือ F แต่รอบเนี้ยมันจะไป F ก่อนนิดนึงถ้าใครอธิบายผมฟังอธิบายแล้วดูงงดูผมเล่นครับจะเข้าใจเลย2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7นามาที่คอร์ด พิกัดเรามาเป้าหมายเราก็คือ C ตัวที่2ก็คือ จะมีตัวสายอาจจะมีสายเปล่า A B C เป็นทางผ่านที่จะให้เป็นลูกเล่นที่จะเข้ามาคอร์ด C ต่อ นะครับนั่นก็คือเป็นลูกเล่นของเขา ดูเต็มๆครับทั้ง2รอบนะครับ2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7หน้าสังเกตดูว่าตัวที่เล่นมันจะคือหลังตัวที่7ไปถ้าเรานับแบบเลขตรงๆเลยนะครับคือตัวที่8จับมาลูกเล่นครับท่อน B ของมันแล้วแหละ ท่อนถัดไปของมันอะท่อน B ท่อน B ของมันนะครับก็คือท่อนที่เราเล่นอย่างนี้1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 7หน้านะครับท่อน B ท่อนนี้นะครับก็จะมีคอร์ดที่เล่น D E F F D E F F นะครับท่อนนี้นะดูดีๆครับเล่นแบบนี้ครับ1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5คอร์ด C ต่อ 1 2 3แล้วก็แล้วค่อยไปท่อนบท2ต่อ นะครับเข้าใจตรงกันตรงนี้ผมเติมเข้ามานิดนึงมันจะเป็นคอร์ด G คอร์ด G เข้ามานิดนึงอ่ะโอเค D E F F 1 2 1 2 1 2 3 4อันนี้คือคอร์ดเฉยๆแต่มันจะมีลูกเล่นของมันอยู่นะครับผมจะเล่นตามนี้เลยนะ1 2 1 2 1 2 3จะไปกลับไป D อีกรอบหนึ่ง ท่อนนี้นะครับดูดีๆนะครับมันจะมีลูกเล่นตีคอร์ด F ตรงนี้1 2 1 2 1 2 3ตัวที่3ไป นะครับดูนี้ นะ ฟังช้าๆนะครับ1 2 1 2 1 2 3 หลังตัวที่3เราใช้ลูกเล่นเข้าไปเลย นะครับ ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับดูกันชัดๆนะ โอเคประมาณนี้คร่าวๆเนาะ <laughs> ครับต่อนะครับ รอบหนึ่งรอบสองครับรอบหนึ่งครับ1 2 3 1 2 1 2 1 2 3จะไปลูกเล่นก็คือรอบหลังจะมีตัว G เข้ามา ท่อน B จะเล่นอยู่2ชุด ชุดที่1จะเป็น D E F F รอบหลังจะเป็น D E F G นะครับผมจะเล่น2รอบต่อกันเลยนะครับ ช้าๆนะ1 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 4 G 1 2 3 4ฮุกจะมีอยู่4คอร์ดแบ่งเป็น2ชุดเช่นเดียวกัน ชุดแรกครับก็จะมี F E D C ฉันยังต้องรออีกนานมาก2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4อันนี้คือคอร์ดเฉยๆ แต่มีลูกเล่นครับคือ1 2 3 4 1 2 3 4อ่านเห็นไหมครับ ลูกเล่นจะมีเล่นข้างบนของมันก็คือตัวโน้ต C 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3ลูกเล่นตัวนี้จะไปมีตัวที่ C แล้วมาคอร์ด D เอ้ยคอร์ด F ขอโทษที นะครับดูดีๆนะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 2 3 4 1 2 3 1 2 3ไปคอร์ด G นะครับท่อนฮุกดูอีกทีนะครับมันจะมีครึ่งหลังของมันจะเป็น1 2 3 4 1 2 3 1 2 3มาตัว G จบ ฉันยังดึงถ้าเล่นเต็มๆนะฉันยังดึงรออีกนานไหม ฉันจะถึงที่ที่ไหนถึงเธอนึกคือนักจริง 2 3ท่อนโซโล่ครับเรามาดูกันก็จะมีคอร์ดใช้คอร์ดเดียวกับท่อน intro แรกนะครับ C F C F D E F D E F นะครับเล่นยังไงเล่นให้ดูเลยพร้อมไป ตั้ง R F C ตึงตึงตึง 1 2 3ท่อนนี้ครับ เริ่มใหม่รักใหม่นะท่อนนะครับมันจะเป็นท่อนพิเศษที่ต่อจากท่อนฮุกนะครับก็จะเป็นคอร์ด A 1 2 G 1 2 แล้วก็คอร์ด F 1 2 3 4 แล้วก็เข้า verse 2อีกทีนึงไอ้ท่อน verse ท่อน B อีกทีนึงจะมีคอร์ด D E F โอเค รอบที่2จะเป็น G อันนี้ก็คือคอร์ดเฉยๆนะครับมันก็จะมีลูกเล่นเหมือนที่ผมเคยบอกไปละแล้วก็เข้าท่อนฮุกอีก2รอบ แล้วก็เข้าท่อน intro ก็จบแล้วครับเพลงพวกนี้มีแค่นี้นะอาจจะอู้ติดๆขัดๆในเรื่องคอร์ดนะครับมัวมองกล้องนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็คือคร่าวๆเคลียงๆลองไปแนะนำเล่นดูครับ ก่อนไปแนะนำครับตอนนิดนึงขอเติมนิดนึง นะจะมีท่อนฮุกครับจะมีท่อนฮุกรอบ2ที่ต่อกันจะเล่นแบบนี้ครับผมจะเล่นรอบเดียวให้ดูต่อกันเลยนะครับ ท่อนนี้นะครับก็จะเป็นท่อนต่อนะครับท่อนต่อ ระหว่างท่อนฮุกกับอีกฮุกหนึ่งในรอบ2ก็จะเล่นแบบนี้ครับ หน้ามันจะเป็นดีนะ หน้าดูครับ G 1 2 1 2 3เล่นเต็มๆท่อนนี้นะครับผมเป็นให้ดูเวลาท่อนซ้ำคอร์ดที่จะไปต่อท่อนฮุกอีกรอบหนึ่งนี่คือชุดที่2ของมันนะครับ อันนี้คือ แตวแตวแตวจบแล้วครับ โอเคครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันครับ มีข้อไหนติดขัดไปหรือว่าบ่ค่อยเข้าใจอย่างไรสมาเถอะขอโทษด้วยเกี่ยวกับเรื่องภาษาที่พูดกันแล้วกัน ผมพยายามที่จะพูดกลาง เฮ้ยภาษาเหนือให้เป็นกลางๆที่สุดแล้วก็แล้วกันให้เข้าใจได้ง่ายโอเคครับชอบใจกันอย่างไรอย่าลืม Subscribe แล้วก็เพลงไหนที่อยากจะให้ผมแนะนำนะครับ ผมก็พอที่จะแนะนำได้นะครับไม่ใช่ว่าอาจจะเป๊ะก็พอที่จะให้น้องๆได้เล่นได้และได้ง่ายที่สุดก็แล้วกันนะครับ อย่างไรถ้าเล่นได้ช่วยแชร์ด้วยก็แล้วกันอย่าลืม Subscribe นะครับ เรื่องราวดีๆฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ